จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเบนกับรูคถูกเสกให้กลายเป็นเด็กน้อยที่เรียกว่าน่ารักเอาเรื่องเลยแหละครับ โดยเฉพาะรูคเนี่ยน่ารักเป็นพิเศษ และในขณะที่อีกช่วงหนึ่งเบนก็จะพบกับหวานใจคนเก่าที่ชวนให้ถ่านไฟเก่ากลับมาลุกโชนอีกครั้งมากๆ แถมยังไม่พอนะครับยังเจอกับคู่หมั้นคนปัจจุบันอย่างลูม่าและคนที่แอบชอบเขาอย่างเอสเธอร์ก็โผล่มาในซีนเดียวกันอีก งานนี้เรียกว่าความวุ่นวายไม่เป็นรอง part ไหนแน่นอนครับแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปพบกันได้ในสรุป Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 7 และ 8 ครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่อง Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็รู้ใช่ไหมครับว่าต้องทำอะไร ใช่แล้วฝากกดไลค์คนละ1ครั้ง แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวของ EP นี้จะเริ่มต้นด้วยการที่เบนกับรูคนั้นเข้าต่อสู้กับฝูงหุ่นยนต์ยักษ์สีแดงที่กำลังยิงเลเซอร์อยู่กลางเมือง ซึ่งพวกมันแข็งแกร่งมากๆ ถึงขนาดต้อนเขาทั้งคู่ให้จนมุมได้ ตอนนี้เขาทั้งสองหันหลังชนกันเพื่อเผชิญหน้ากับหุ่นยนต์ที่ล้อมพวกเขาไว้ทั้งสองด้าน เบนและรูคหลับตาเตรียมพร้อมรับการโจมตีเต็มที่ แต่ทว่ากลับมีเสียงใครไม่รู้ สั่งว่าหยุด ซึ่งฝูงหุ่นยนต์ก็หยุดกึกทันที แล้วภาพก็จะเหมือนเห็นเป็นเด็กที่ไหนก็ไม่รู้กับอุปกรณ์ควบคุมสีทองบางอย่างที่สามารถสั่งการละหุ่นยนต์ได้เด็กน้อยได้เดินมาทางพวกเขาแล้วหัวเราะ จากนั้นก็บอกให้เบนรู้ตัวไว้ว่าเขาจะมาเป็นคู่ปรับหมายเลขหนึ่งของเบน แล้วเริ่มสั่งให้หุ่นยนต์เริ่มจู่โจมอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นฝ่ายเบนกับรูคที่สามารถเอาชนะพวกหุ่นยนต์มาได้ ทั้งคู่พยายามเค้นถามความจริงว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงกันแน่ เด็กน้อยบอกว่าเขาคือบิลลี่บิลเลียนส์นักเรียนที่เคยเรียนห้องเดียวกันกับเบนเมื่อสมัยยังเป็นเด็ก ซึ่งบิลลี่มันอิจฉาเบนมาตลอด เพราะถึงแม้เขาจะรวยกว่า ฉลาดกว่า และควรจะป๊อปสุดในโรงเรียน แต่ทำไมทุกคนต่างเลือกไปสนใจเบนอยู่เสมอ ซึ่งเบนมันก็แค่ขี้หูฟังเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรนักกันนะครับ และบอกว่าเขาจำบิลลี่ไม่ได้ด้วยซ้ำบิลลี่ก็เลยเล่าย้อนอดีตให้ฟังอีกเรื่องเผื่อเบนจะจำเขาขึ้นมาได้บ้าง ซึ่งตอนนั้นนะบิลลี่อยากกำจัดเบนมากๆ เลยตั้งใจจะยิงปืนลำแสงมาใส่เบนจากทางด้านหลัง และจะส่งเขาไปยังมิติที่เรียกว่ามิติที่ 12 แต่ตอนนั้นน่ะเบนกำลังตามจับวายร้าย และแปลงร่างเป็นไดมอนด์เฮดอยู่พอดีทำให้ลำแสงสะท้อนกลับมายังเฮลิคอปเตอร์ของบิลลี่และส่งตัวเขาไปส่งในมิติที่ 12 แทนเสียเอง เขาเล่าต่อว่าเมื่อหลุดไปอยู่ในมิติที่ 12 แล้วเนี่ยที่นั่นเวลาได้หยุดนิ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้องถูกไล่ล่าจนสูญพันธุ์ที่นั่นนั้นเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ยักษ์สีแดงที่ตามไล่ล่าเขา และสิ่งเลวร้ายที่สุดจากการอยู่ในมิติที่ 12 มานานถึง 5 ปีก็คือในสถานะที่เวลาหยุดนิ่งทำให้เขาไม่โตขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว รูปร่างแคระเป็นเด็กอยู่แบบนี้มาตลอด แต่ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองของเขาเป็นผู้ใหญ่นะครับบวกกับความเป็นอัจฉริยะด้วย ก็เลยทำการสร้างรีโมทขึ้นมา เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ยักษ์หลังจากนั้นจึงหาทางเปิดประตูมิติกลับมายังโลกความเป็นจริงได้สำเร็จ ซึ่งท่าทางยียวนกวนประสาทของเบนเนี่ยทำให้บิลลี่รู้สึกหัวร้อนหนักมากๆ ก็เลยหยิบปืนที่ตกอยู่ขึ้นมา แล้วหันปากกระบอกมาทางเบนกับรูคลำแสงสีทองสาดมายังร่างของเบนกับรูคแล้วพอฟื้นลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยกลับพบว่าเขาทั้งสองคนกลายเป็นเด็กไปแล้วซะงั้น คืออยู่ในร่างเด็กที่แม้แต่ใส่ออมนิทริกซ์ก็ยังหลวมแหละคิดดูว่าแต่หลวมขนาดนี้ ทำไมมันยังไม่หลุดออกมาจากข้อมือเลยเนี่ยใครรู้ช่วยบอกทีนะครับจากนั้นบิลลี่ก็เรียกหุ่นยนต์มาโจมตีทั้งคู่อีกเบนกับรูคแยกกันหนีคนละทางโดยมีหุ่นยนต์ไล่ตามพวกเขาไปคนละตัวเบนพยายามกดออมนิทริกซ์เพื่อแปลงร่างแต่ก็ทำไม่ได้เพราะออมนิทริกซ์นั้นแจ้งเตือนว่ารูปร่างไม่ตรงกับเบนเทนนิสันในฐานข้อมูลจำเป็นต้องยืนยันข้อมูลใหม่ซึ่งเบนก็จะหนีหุ่นยนต์ไปด้วยพลางต้องยืนยันตัวตนใหม่ไปด้วยและพอยืนยันสำเร็จปุ๊บก็รีบแปลงร่างจนได้มาเป็นบอลวีวิลและหนีไปเรื่อยๆซึ่งทางด้านของบิลลี่นั้นก็จะหันมาถามมาซูมาบอดี้การ์ดสาวผมทองว่าระหว่างยอดมนุษย์กับคนที่สามารถคว่ำยอดมนุษย์ได้เนี่ยใครจะดังกว่ากันแต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบรุกจะเข้ามาต่อสู้กับมาซูมาแต่ด้วยความที่ร่างกายเป็นเด็กและมาซูมาก็ยังเชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยตอนนี้รุกจึงเป็นฝ่ายหลบการโจมตีของเธอเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นส่วนทางด้านเบนที่กลิ้งบอลพลาสมาสะสมพลังมาได้ในระดับหนึ่งแล้วก็พุ่งบอลไปทางหุ่นยนต์2ตัวที่ตามมาจนบอลพลาสมาระเบิดทำให้หุ่นทั้งสองร่วงตกลงน้ำไปด้านของรูคก็ต่อสู้กับมาซูมาอย่างเต็มที่แต่จะมีจังหวะหนึ่งรูคใช้หางฟาดเข้ามาที่หน้าแบบเต็มแรงจนใบหน้าของเธอแตกออกเผยให้เห็นแผงวงจรและสายไฟที่อยู่ด้านในซึ่งก็จะหมายความว่ามาซูมาคนนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานของบิลลี่ด้วยเช่นกันจากนั้นรูคจะโดนสวนกลับจนลอยมาที่ถนนแต่ดีที่เบนในร่างบอลวีวิลรับรูคเอาไว้ได้ซึ่งทั้งคู่ตกลงกันว่าจะกลับไปกองบัญชาการของช่างประปาเพื่อหาวิธีคืนสภาพก่อนถ้าอยู่ในร่างนี้ต่อไปคงจะไม่ดีแน่ๆหลังจากที่มาถึงกองบัญชาการช่างประปาปู่แม็กซ์ก็จะบอกบูคิดกับดีบ้าเพื่อเร่งหาวิธีคืนร่างให้อยู่ซึ่งไม่ว่ายังไงก็ไม่ได้ผลอยู่ดีปู่แม็กซ์จึงบอกว่าตอนนี้เหลือวิธีเดียวแล้วก็คือต้องไปเอาปืนแสงลดอายุจากบิลลี่มาให้ได้ทางเดียวเท่านั้นนั่นแหละไม่งั้นก็ไม่สามารถแก้ได้เพราะต้นทางมันมาจากปืนนั้นนั่นเองแล้วภาพก็ตัดมาที่ตึก Billions Tower บิลลี่พูดกับมาซูมาว่าหลังจากที่เปิดประตูมิติที่ 12 ได้อีกครั้งเนี่ยเขาจะส่งเบนเข้าไปอยู่ในนั้นตลอดกาลเขาจะได้กลายเป็นผู้ชนะส่วนเบนก็จะเป็นไอ้ขี้แพ้ซึ่งถ้าเราลองมาคิดดูๆแล้วเนี่ยเบนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่าไอ้ความคิดของบิลลี่มันเป็นความคิดของพวกตัวร้ายนั่นเองเพราะงั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับจากนั้นบิลลี่ก็บอกว่าเขาจะตามไปล้างแค้นทุกคนในเบลวูดที่เคยทำไม่ดีกับเขาเอาไว้บิลลี่เร่งให้หุ่นยนต์รีบทำงานและกดเพิ่มความเร็วของหุ่นยนต์ด้วยรีโมทในมือแต่พอเร่งไปเร่งมาเนี่ยรีโมทกลับลัดวงจรซะงั้นทำให้หุ่นทั้งหมดไม่ฟังคำสั่งของเขาอีกต่อไปและหันมาโจมตีเขาทันทีแต่ยังดีที่มาซูมายังช่วยบิลลี่เอาไว้ได้ทันตอนนี้เหล่าหุ่นยนต์อยู่เหนือการควบคุมแล้วพวกมันเปิดมิติที่ 12 และดึงเอาหุ่นยนต์พวกพ้องของมันมาเพิ่มอีกเรื่อยๆดูเหมือนเรื่องซวยๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วสิเนี่ยในขณะเดียวกันเบนกับรูคก็จะมาถึงหน้าตึก Billions Tower จนได้เจอกับมาซูมาที่กำลังอุ้มบิลลี่ลงมาพอดีเบนเดาว่าบิลลี่ทำพลาดครั้งใหญ่จนทำให้หุ่นจากมิติที่ 12 ออกมาอาละวาดแต่บิลลี่ก็เถียงว่าเขาคุมสถานการณ์ได้แต่ดูจากภายนอกที่เละเทะขนาดนี้พูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อทุกคนจึงขึ้นไปชั้นบนของตึกด้วยกันเมื่อแอบเข้ามาที่ห้องประตูมิติได้เบนพยายามจะแปลงร่างเป็นช็อคสควอชแต่ด้วยรูปร่างและเสียงที่เปลี่ยนไปออมนิทริกซ์ก็เลยไม่ทำตามคำสั่งอีกแล้วสุดท้ายเขาก็เลยได้แปลงร่างเป็นบล็อกแทนซะงั้นและก็เข้าไปลุยกับพวกหุ่นยนต์ทันที เรียกว่าศึกครั้งนี้มันอิรุงตุงนางไปหมดแลกกันไปแลกกันมานัวเนียกันไปหมดเลยแหละครับซึ่งสุดท้ายแล้วแทนที่บิลลี่มันจะเดินไปหยิบปืนของตัวเองแต่กลับเดินมาหยิบโปรโตทูของรูคแทนซะงั้นซึ่งรูคที่ห่วงโปรโตทูมากๆก็เลยจะมาเอาคืนแต่ปืนดันลั่นเป็นเลเซอร์ออกมาสะท้อนกำแพงชิ่งไปมาและด้วยความบังเอิญเลเซอร์ดันสะท้อนไปถูกปุ่มทำงานย้อนกลับของเครื่องจึงทำให้ประตูมิติดูดหุ่นยนต์ในห้องกลับไปยังมิติที่12เหมือนเดิมเราเป็นคนทำเรากอบกู้โลกนี้เอาไว้ได้บิลลี่พูดเคลมผลงานขึ้นมาทั้งที่ตัวเองยังห้อยอยู่ที่ประตูอยู่เลยขณะที่รูคได้หยิบปืนแสงลดอายุขึ้นมาให้เบนดูว่าเขาได้มันมาครองแล้วพร้อมเตรียมยิงลำแสงเพื่อคืนสภาพตัวเองหลังจากเรื่องราวจบลงนักข่าวและผู้คนก็มารุมล้อมสัมภาษณ์เบนอยู่ที่หน้าตึกบิลเลียนส์ทาวเวอร์บิลลี่ที่เดินตามมาซูมามาที่รถพยาบาลก็นึกอิจฉาเบนขึ้นมาอีกไม่ยุติธรรมซะเลยช่างไม่ยุติธรรมฝีมือเราทั้งหมดเราเป็นคนกู้โลกแต่มันได้หน้าไปเต็มๆอีกแล้วเรียกว่าบิลลี่โวยวายขึ้นมาอย่างโกรธแค้นปู่แม็กซ์ก็เลยคว้าตัวเขาโยนเข้าไปในรถแล้วพูดขึ้นมาเลิกงอแงได้แล้วบิลลี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะเป็นอันจบ part นี้ลงด้วยความเจ็บใจของบิลลี่ที่เป็นเด็กโขงนั่นแหละครับในขณะที่ EP ที่ 8 ของซีซั่น 2 นั้น เรื่องราวจะเริ่มต้นที่ร้านเพชรใจกลางเมือง ตัวร้ายอย่างฟิสติน่าพังประตูออกมาพร้อมสร้อยเพชรในมือ แต่เบนในร่างของเอ็กซ์เลเรตก็มาขัดขวางเอาไว้ได้เหมือนอย่างเคย จนเกิดการแย่งชิงสร้อยเพชรกัน แล้วก็แย่งกันไปแย่งกันมาอยู่แบบนี้ แต่รูคที่เข้ามาสมทบพอดีก็ยิงตะข่ายมาจับตัวเธอเอาไว้ได้ เบนถามว่าทำไมฟิสติน่าถึงปล้นร้านเพชรอ่ะเธอตอบมาว่าเธอแค่ชอบของสวยๆงามๆก็เท่านั้น เธอหันมามองรูคแล้วก็บอกว่าเหมือนเธอนั่นแหละจากนั้นฟิสติน่าก็พูดหยอดจีบรูคต่ออีกสารพัดขณะเดียวกันเบนก็มองไปเห็นจูลี่ในทีวีพอดีเขาสงสัยว่าจูลี่กลับมาแล้วเหรอทำไมไม่โทรบอกกันบ้างเลยรูคก็เลยเดินมาหาเขาแล้วบอกให้รีบนำตัวผู้ต้องหาไปส่งให้เรียบร้อยก่อนแต่เบนบอกว่าขอแวะไปที่อื่นก่อนแป๊บหนึ่งแค่ทีเดียวเท่านั้นแล้วเบนก็ตรงมาหาจูลี่ที่สนามเทนนิสและได้คุยกันโดยจูลี่บอกว่าเธอไม่ทันได้โทรหาเพราะกำลังยุ่งยุ่งอยู่ซึ่งตอนนั้นเองก็มีชายหนุ่มเดินเข้ามาคุยกับจูลี่เขาคือเฮเว่แฟนใหม่ของเธอนั่นแหละโดยเบนจะตัดพ้อว่าทำไมเธอทำกับเขาแบบนี้แต่จูลี่บอกว่าเบนเป็นคนบอกเลิกเธอเองนะตอนที่คุยกันครั้งสุดท้ายทีนี้เบนก็เลยนึกย้อนความทรงจำไปครั้งสุดท้ายที่คุยกันซึ่งก็เป็นตอนที่จูลี่โทรมาหาเขาที่กำลังหัวร้อนหลังเล่นเกมแพ้จนมีจังหวะหนึ่งที่เขากำลังอินกับเกมก็เลยโวยวายขึ้นมาว่าจะไปไหนก็ไปเลยไปแถมตอนนั้นโทรศัพท์ก็ร่วงจากหูของเขาพอดีจอยเกมก็มีปัญหาก็เลยบ่นออกมาอีกว่ารู้สึกจะไม่ work แล้วนะเนี่ยเบนบ่นซ้ำๆทั้งๆที่โทรศัพท์ยังวางอยู่ที่พื้นทีนี้จูลี่เองก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่คิดว่าเบนพยายามจะตัดขาดจากเธอเธอก็เลยวางสายเบนไปแล้วไม่โทรหาเขาอีกเลยทีนี้เบนย้อนคิดแล้วก็เริ่มเข้าใจว่ามันฟังเหมือนคำบอกเลิกจริงๆมิน่าล่ะจูลี่ถึงไม่เคยโทรกลับมาหาเขาอีกเลยแต่จูลี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อนะครับบอกเพียงแค่ว่าตอนนี้เธอมีแฟนที่ให้ความสำคัญกับเธอแล้วฉะนั้น ลาล่ะเรียกว่าจากกันไปแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ซึ่งระหว่างที่กำลังดราม่ากันอยู่เนี่ยจู่ๆเอสเธอร์แม่สาวยางยืดก็โผล่มาบอกเขาว่าให้มาช่วยชาวคลาโฮหน่อย ตอนนี้ฐานลับของพวกเขากำลังถูกจู่โจม ซึ่งเอสเธอร์ที่เข้าใจผิดคิดว่าจูลี่กับเฮเว่เป็นเกวนกับเควินก็เลยพาทั้งคู่ไปด้วยแบบงงๆเมื่อทุกคนมาถึงพื้นที่โซนร้อนของเมืองใต้ดิน ก็เห็นว่าตอนเนี้ยทุกอย่างพังเละเทะไม่มีชิ้นดีแล้วแหละครับแถมยังมีเสียงชุลมุนวุ่นวายเต็มไปหมด และพอวิ่งเข้าไปถึงด้านใน ก็เห็นลูม่าเลดวิน ชาวเทธมานที่ณตอนนี้เป็นคู่หมั้นของเบนกำลังจัดการกับพวกของเอสเธอร์อยู่ ซึ่งพอลูม่าเห็นเบนปุ๊บก็พูดออกมาว่าอ้าวเบนเทนิสันสุดที่รักของข้าลูม่าหันมาเจอเบนแล้วร้องขึ้นมาด้วยความดีใจก่อนจะวิ่งมากอดเขา คือตอนนี้เรียกว่าเป็นศึกรักกี่เศร้าก็ไม่รู้ปนกันไปหมดเลยนั่นแหละครับเอสเธอร์เข้ามาถามว่าเบนเป็นคู่หมั้นกับยายนั่นจริงๆเหรอซึ่งเบนก็จะยังไม่ว่างตอบอะไรในตอนนี้เพราะเขาต้องหยุดลูม่าก่อนเขาแปลงร่างเป็นอาโมดิโลแล้วพยายามหยุดเธอแต่ลูม่าก็สู้กลับเบนจึงบอกให้เธอหยุดอาละวาดเสียทีลูม่าบอกว่าเธอแค่ต้องการของดีอะไรบางอย่างก็เท่านั้นโดยเอสเธอร์จะเข้ามายืนตรงหน้าลูม่าและบอกว่าเธอพลาดเองที่ขอให้คู่หมั้นของลูม่ามาช่วยและในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าเผ่าเอสเธอร์จะเป็นคนหยุดลูม่าเองแล้วลูม่าก็อธิบายว่าตามธรรมเนียมของชาวเทรมานนั้นว่าที่เจ้าสาวจะต้องหาของ4อย่างให้ได้ตามนี้ 1. สิ่งที่ศิโรราบ 2. สิ่งที่บอบช้ำ 3. สิ่งที่หลุดแยกและ 4. สิ่งที่มีสีน้ำเงินและงานแต่งของเชื้อพระวงศ์ควรจะต้องมีสิ่งแสดงตัวตนของเจ้าบ่าวลูมาก็เลยคิดว่าถ้าพิชิตดาวโลกทั้งใบมาเป็นเครื่องแสดงตัวตนก็น่าจะเข้าท่าดีส่วนที่ทำร้ายคนอื่นก็เพื่อจะเอาสิ่งที่ศิโรราบมาเท่านั้นแต่พวกนี้ก็จับตัวยากซะเหลือเกินแต่ในระหว่างที่สู้ๆกันเนี่ยลูมาจะหันมาเห็นรูคแล้วก็แสดงท่าทีดีใจออกมาอุ้ยสิ่งนี้คือสีน้ำเงินที่ข้าตามหาซึ่งรูคก็พูดพลางเหงื่อแตกเต็มหน้าไปด้วยว่าองค์หญิงผมเป็นช่างประปาผมไม่ใช่สินสอดของใครนะแต่ลูม่าก็ตอบรูคว่าเป็นทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะจะเป็นอะไรไปล่ะเรียกว่ารูคนั้นอยู่ดีๆก็ซวยไปซะงั้นขณะที่ทางด้านฟิสติน่าที่รู้สึกปิ๊งปิ๊งกับรูคอยู่พอเห็นรูคกำลังตกที่นั่งลำบากก็แก้มาตัวเองพังรถออกมาและเข้าไปต่อสู้กับลูม่าทันทีกลายเป็นศึกอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วเต็มไปหมดแต่ดูเหมือนลูม่าจะแข็งแกร่งกว่าเยอะนะและพอชนะฟิสติน่ามาได้ลูม่าก็เลยหยิบแขนของฟิสติน่าไปเป็นสิ่งที่หลุดแยกเบนรีบห้ามว่าเอาไปไม่ได้นะแต่ลูม่าก็ไม่เข้าใจถามกลับมาว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะเพราะเธอเป็นเจ้าสาวนี่ทีเนี้ยเบนก็เห็นว่าสงสัยใช้เหตุผลคุยด้วยไม่ได้แล้วก็เลยกดออมนิทริกซ์แปลงร่างมาเป็นฮิวมังกาซอวิ่งเข้าใส่ลูม่าเลยแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนักซึ่งลูม่าก็จะหันมาทางเอสเธอร์จูลี่และรูคก่อนจะวิ่งมาจับพวกเขาลงถุงไปด้วยเฮเว่ที่เข้ามาตามตัวจูลี่ก็เตะลูม่าเข้าไปทีหนึ่งแต่เหมือนจะเป็นการสะกิดมากกว่านะเธอหันมามองเฮเว่แล้วเห็นกล้องที่เขาสะพายอยู่ก็ร้องดีใจว่าอุ้ยงานนี้มีตากล้องด้วยก็เลยจับเขาลงถุงไปด้วยอีกคนก่อนจะเรียกยานลงมาแล้วขับหนีไป ด้านเบนก็ใช้ออมนิทริกซ์แปลงร่างเป็นจิวเวลรี่ริกแล้วรวบรวมชิ้นส่วนที่หล่นกระจายอยู่แถวนั้นมาสร้างมอเตอร์ไซค์คันใหม่ขึ้นมาแล้วเริ่มปฏิบัติการออกตามหาพรรคพวกทันทีซึ่งก็จะมีฟิสติน่าที่รีบขึ้นมานั่งซ้อนท้ายแล้วบอกให้เบนรีบซิ่งไปเลยแบบงงๆเพราะว่าตอนนี้กำปั้นเหล็กมันเรียกหาโดยจะใช้กำปั้นของเธอที่โดนขโมยไปนั่นแหละในการแกะรอยไปหาลูม่าแล้วภาพก็ตัดมาที่ลูม่าเธอกดออดประตูบ้านหลังนึงซึ่งมันเป็นบ้านพ่อตาแม่ยายของเธออย่างบ้านเทนิสันลูม่าแนะนำตัวกับแม่ของเบนว่าเธอคือใครพร้อมจะส่งมอบถุงสินสอดก้อนโตให้แต่ยังไม่ทันได้มอบอะไรให้รุกก็ฟันถุงจนขาดทำให้ทุกคนเป็นอิสระแล้วเรื่องวิ่งหนีไปแต่มีหรือที่ลูม่าจะยอมให้หนีก็เลยเกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นอีกยกที่หน้าบ้านพ่อแม่ของเบนนั่นแหละขณะที่เบนกับฟิติน่าก็ซิ่งมาถึงที่นี่พอดีเบนได้แปลงร่างเป็นบอลวีวิลแล้วรีบใช้พลังงานมัดเธอเอาไว้ทันทีเบนบอกให้แม่เข้าบ้านไปก่อนส่วนลูม่าก็เห็นด้วยกับเบนเช่นกันซึ่งแม่ของเบนก็ว่าง่ายด้วยนะเดินเข้าบ้านไปแบบชิวๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะงั้นส่วนลูม่าที่หลุดพ้นจากพลังของเบนได้ก็เริ่มออกอาละวาดอีกครั้งทันใดนั้นเองจูลี่ที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษสงอะไรก็ผิวปากออกมาซึ่งเราจะเห็นชิปเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ของอัปเกรดที่เข้ามารวมร่างกับจูลี่กลายเป็นชุดสำหรับต่อสู้ซึ่งจูลี่ในร่างสุดเฟี้ยวก็เลยได้เข้าประจันบานกับลูม่าทันทีแต่พลังของลูม่านั้นเป็นของจริงครับเธอแข็งแกร่งเกินไปไม่มีใครสามารถเอาลงได้เลยแต่ในช่วงจังหวะตัดสินเอสเธอร์ได้ยื่นไม้เทนนิสส่งมาให้ส่วนรูคก็โยนเบนที่กลายเป็นก้อนระเบิดพลาสมาเข้ามาโดยที่จูลี่จะใช้ไม้เทนนิสหวดเบนเข้าใส่ลูม่าอย่างรู้งานจนลูม่าพ่ายแพ้ไปในศึกครั้งนี้ในที่สุดเรียกว่าเป็นช็อตทีมเวิร์กที่จะเฟี้ยวก็เฟี้ยวแหละแต่มันดูฝืนๆยังไงไม่รู้แฮะศึกครั้งนี้เลยดูเหมือนจูลี่ที่เป็นฝ่ายชนะข้าไม่คู่ควรวิวากับเบนเทนิสันแล้วนับจากนี้ไปเจ้าคือคู่หมั้นของเขาลูม่าคุกเข่ายอมรับความพ่ายแพ้ให้กับจูลี่ที่สามารถกำราบเธอลงได้ซึ่งลูม่าจะคิดว่าจูลี่เป็นผู้ชนะและจะได้เป็นคู่ครองของเบนแทนเธอนั่นแหละลูม่าได้ดึงเบนเข้ามากอดแน่นๆและฝากให้เขาบอกข่าวนี้กับแม่ของเขาด้วยเธอไม่อยากเป็นคนบอกข่าวร้ายด้วยตัวเองจากนั้นเธอก็ขับยานจากไปเรียกว่าตีโพยตีพายไปฝ่ายเดียวกันหมดเลยนั่นแหละเบนขอบคุณจูลี่ที่ช่วยเขาเอาไว้แล้วชวนไปกินมิสเตอร์สมูทตี้ซึ่งในใจลึกๆแล้วเนี่ยเบนยังหวังจะคืนดีกับจูลี่อยู่นะครับแต่จูลี่ตอบกลับมาแบบไม่ใยดีว่านี่เบนการที่ฉันช่วยเธอไว้ไม่ได้แปลว่าเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมนะงานเนี่ยเบนก็เลยจ่อยไปเลยจากนั้นทั้งคู่ก็ร่ำลากันไปส่วนด้านของเอสเธอร์นั้นก็ขอตัวกลับบ้านเช่นกันเพราะมีอะไรให้ต้องเก็บกวาดอีกเยอะเบนจึงอาสาไปช่วยซึ่งระหว่างเดินไปเนี่ยเธอก็จะเกาะแขนเบนไปด้วยแถมยังบอกอีกว่ามิสเตอร์สมูทตี้เนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะโถ พ่อหนุ่มเบนเทนนิสันของเราสงสัยจะอกหักได้ไม่นานนะเนี่ยและใน EP นี้ก็จะจบลงที่ฉากหวานๆฉากนี้นี่แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ EP ที่ 7 ที่ 8 ของซีซั่นที่ 2 นี้ก็ ถือว่าเป็น EP ที่เบาสมองอีกเช่นเคย ไม่ได้มีอะไรหนักหนามากนะครับ แต่ก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยเบนเทนนิสันพ่อรูปหล่อของเราเนี่ยก็เนื้อหอมไม่แพ้ใครเหมือนกันนะเนี่ยเรียกว่ามีสาวรุมแย่งเขาเพียบเลยทำให้นึกถึงคอมเมนต์หนึ่งที่เคยมาคอมเมนต์ในช่องของเราว่าเฮ้ยภาคนี้มันเป็นภาคฮาเลมของเบนหรือเปล่าเนี่ยซึ่งแบบสาวเยอะเหลือเกิน ซึ่งก็จริงนะครับหลังจากดูฉากนี้และหลังจากนี้ก็จะมีมาอีกเพียบเลยแหละครับรอติดตามกันได้เลย และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่หลงมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้Tooney Tunesด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ